สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม Line Rangers ครับผมตอนนี้ก็อยู่ใน ID ของลูกกิลนะครับผม น้อง เลโอลีโอ <laughs> น้องเลโอลีโอแล้วกัน ลูกกิลตัวตึงนะครับอยู่หมา3อยู่ลีกเดียวกับ ID หลักผมเลยนะครับแต่ว่าน้องเลโอลีโอเนี่ยอยู่ในกิลรองของผมเอง นาซา55นะครับผม กิลนี้ก็ตึงอยู่นะ <laughs> เฟี้ยวฟ้าว แน่นอนไปเปิดเกียร์ให้ลูกกิลกันสักนิดนึงนะครับ น้องเลโอลีโอเนี่ย เขาเปิดไปกี่รอบแล้วเนี่ยเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะ Special Gear R เปิดไปแล้ว3รอบ เท่ากับ600รูบี้ เปิดไปแล้ว600รูบี้แต่ณปัจจุบัน น้องเขามีอยู่ 5,400 รูบี้นะครับ ที่เหลือตรงนี้นะ ให้ผมเปิดให้หมดเลยเปิดเกียร์นะครับผม จับเกียร์ให้น้องเขา ก็คือถ้าเกิดว่าเปิดหมดเนี่ยจะเป็น 6,000 รูบี้แน่นอน แล้วอีก 1,000 เนี่ยเดี๋ยวน้องเขาหาเปิดเอง ตามนี้ครับเดี๋ยวผมจะจัดให้หมดเกลี้ยงเลยนะครับ 5,400 รูบี้เนี่ย แล้วดูพาไปดูหน้าจอดิอัพแสงอัพแสง น้องเขามีแสงกี่ตัววะเนี่ย โอ้บาวล็อกต้องการนะฮะ บาวล็อกแม็กด้วย บาวล็อกต้องการแล้ว1ไอดอลต้องการแล้ว1อย่างน้อยๆ2ชิ้นตรงนี้นะครับ เอาวะขอให้น้อง ขอให้ออกนะน้องเลโอริโอเดี๋ยวพี่จัดให้สัก2ชิ้นงาม <laughs> จะมาหรือเปล่าวะ 5,400 รูบี้เนี่ยมา จัดเลยแล้วกันครับ ไม่ต้องยกเลิกใดๆทั้งสิ้น ถ้าดวงดีเดี๋ยวมันมาเองเดี๋ยวมันจะสมพงษ์กับเราเองนะผม เนี่ยเปิดช่วงเวลาเนี่ยมันผมเปิดประมาณ 2-3 ทุ่มนะครับ เวลานี้มันหายหน่วงแล้วมันไม่เหมือนตอนที่ผมเปิดใหม่ๆนะครับพอแบบจับคู่มาแล้วโคตรหน่วงเลย คนเข้าเยอะมาเปิดแข่งกันใช่ไหมนะปัจจุบันไม่หน่วงนะครับ เปิดไหลๆเลย กดคลิกตู้มมาปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาไวดีฮะ นี่ไง กระเป๋าอะไร <laughs> กระเป๋ามหัศจรรย์เลียวนาร์ดน้องเลโอเลียว บอกว่าผมขอเปลี่ยนเป็นอัพแสงได้ไหม ยังไม่มาว่ะอัพแสงวัยรุ่น ยังไม่มาเลยฮะ ได้เกียร์8ดาวมา1ชิ้นว่าวัยรุ่นเลโอเลียว เลโอลีโอรออยู่ฮะ ลูกกิวตัวตึงฮะ ยังไงก่อน 5,400 รูบี้ทั้งหมดที่ให้ผมเปิดนะครับมันต้องมาบ้างแล้ววะ เลโอลีโอเดี๋ยวพี่จะจัดให้งามๆนะลูก อัพแสง2ชิ้น อัพแสงมาดิอัพแสง ปืนมาแล้วครับผม โดนแน่นอนคาดน้ำครับปืนของสแตนลีย์ครับผม ปืนอ่ะ ก็พอได้อยู่แต่อยากได้อัพแสงให้น้องใส่ฮะ ปืนมาอีกแล้วครับ เฮ้ยทำไมมันดวงดีสมพงกับช่องหน้าวะเอาช่องกลางให้น้องผมหน่อย ลูกกิวผมต้องการนะ ลูกกิวตัวตึงของผมต้องการอยู่นะครับผม ขอหน่อย GM เสกมาดิ ช่องกลางช่องกลางขอช่องกลางสวยๆงามๆเลย GM ไม่เสกมาให้เลยว่ะ GM บอกเอาไปก่อนช่องหน้า ช่องกลางรออีกแป๊บ อัพแสงอัพแสงมาลูก เฮ้ยระหว่างทางน้องเขามาปืน2แล้วนะ ทำเป็นเล่นไป ขอให้ดวงดีกว่า ID รองของผมแล้วกัน ใครที่ฝาก ID มาให้ผมเปิดนะครับทุกท่านเลยนะครับขอให้ดวงดีนะ ดวงดีกว่า ID รองผมทุกคนเลย ID รองผมมาโคตรเกลือเลยฮะบอกเลย 7,000 รูบี้ระหว่างทางมา2ชิ้นอย่างเงี้ย งานเข้า ไป 7,000 รูบี้มันต้องมาเยอะหน่อยระหว่างทางอ่ะ GM เสกให้น้องเขาหน่อยลูก เลโอลีโอเองจะเหมาปืนกี่กระบอกวะเนี่ย ปืนของสแตนลีย์มา3ชิ้นแล้วว่า เฮ้ยมันไม่เข้า ID ลองผมแบบนี้บ้างวะโดนแน่นอน3ชิ้นแล้วเนี่ย วันแรกๆอ่ะเซิร์ฟเน่าๆนะครับ ตอนเนี้ยเซิร์ฟโคตรดีเลยครับผมไม่มีหมุนนะครับ เอาแบตจะหมดสักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง โอ้ยกระตุกกระตุก พี่อาร์ตแบตจะหมดเฉยว่ะ เดี๋ยว จะรอดไหมเนี่ย เปิดเกียร์นี่จะรอดไหมเนี่ย เอาวะ เสร็จสวิตช์แบตไว้ดิ น่าจะได้อยู่มั้ง iPad แบตจะหมดแล้ว ไวๆเข้า มา2ชิ้นอยู่นะ พักก่อนพักก่อนพักก่อน ไปดูอุปกรณ์เกียร์ก่อนครับ ปืนมากี่กระบอกแล้วเนี่ย ปืนสแตนลีย์ครับผม3กระบอกใช่ไหม2กระบอกหรือ3กระบอกว่า3นะครับโอ้โห มาแต่ช่องหน้านะครับ ปืนของสแตนลีย์แล้วเกียร์ของเขาเยอะด้วยโอ้โหดูดิ เกียร์เองก็เทพเกินเลโอริโอ โดนแน่นอนเยอะว่ะ เดี๋ยวพี่หาช่องกลางให้สวยๆนะลูก มีรองเท้ามืดด้วย เองต้องได้แล้วล่ะ ไป อัพแสงอัพแสง หาอัพแสงให้น้องหน่อย ช่วงนี้เกียร์ออกดีนะครับ เพื่อนๆลำได้เลย มันลำกันได้เลยครับมันลำเกียร์กันได้เลยครับผม จัดให้หมดแม็กเลย ปืนมาแล้ว3กระบอก เฮ้ยโคตรดีครับผม หมวกห้องตัวลีโอนาร์ดชิ้นนี้นะครับลดหลบต้าน โคตรเฟี้ยวลดแร่หลบ skill ต้าน skill ใส่สายว่องไวเฟี้ยวมากครับผม เกียร์กบที่ดีอ่ะช่องหลังนะฮะ ไปต่อไปต่อเอ๊ะเองดวงดีจังว่าเลโอริโอ สมก็เป็นลูกกิวพี่อาร์ตจริงๆหัวกิวเกลือไปแล้ว ลูกกิวต้องไม่เกลือลูก ไปต่อลูกไปต่อ เหลือ 2,200 รูบี้ฮะ มาเยอะๆเลยมาเยอะๆเลย GM เสกมาให้น้องเร็วๆหน่อย ไปต่อฮะเหลือ 2,000 รูบี้ครับผม เดี๋ยวผมเปิดให้หมดเลยนะแล้วค่อยไปลุ้นกล่องสุ่มทีเดียวนะครับ น้องเรียวเรียว เองเป็นความหวังของหมู่บ้านนะครับกูหน้าให้หัวกิวหน่อยดิ หัวกิวก็เกลือเหลือเกิน ไอดีลองผมเป็นหัวกิวอยู่นะ ไป ไอ้ยะ ยังไงวะเนี่ย เฮ้ยช่วงแรกๆมันออกดีวะ อัพแสงมาสักหน่อยลูก เกียร์8อะยังไม่เห็นวี่แววเลยครับเกียร์8ช่องกลางอัพเกรดแสงเนี่ย อัพเกรดธาตุแสงเนี่ย มาหน่อยมาหน่อย เฮ้ย พันรูบี้สุดท้ายครับผม โอ้ ยากเว้ย เหลือ800รูบี้แล้วอ่ะ เลโอเลโอกุมขมับแล้วป่านนี้ อัพแสงไม่โผล่เลยครับ คือโดนแน่นอนช่องหน้าน้องเขาเยอะมากนะครับ ผมรู้เลยดูไอดีน้องน้องต้องการช่องกลางเยอะๆแต่ดูเกมเขาทำเนี่ย เหมือนเขาแกล้งไงไม่รู้นะ มีช่องหน้าเยอะใช่ไหมเดี๋ยวจัดช่องข้างหน้าให้อีกอะไร มาหน่อยช่องกลางอะ อัพแสงมาดิมาสักชิ้นดิ แต่ไม่มาจริงเลยระหว่างทางอะ ไปลุ้นกล่องสุ่มเดี๋ยวก็งานเข้าฮะ เอาแล้วไง รูบี้จะหมดแล้วครับ และนี่คือรอบสุดท้ายครับผม 5,400 รูบี้ น้องเลโอริโอส่งให้ผมมาจับนะครับกล่องจุ่มนะครับผม พี่อาร์ตจุ่มไม่โดนอัพแสงเลยว่าเลโอริโอเอ๋ย โอ้โห ระดับเทพมือหัวกิวนะฮะ ได้แต่ปืนนี่ให้น้องว่ะปืนของสแตนลีย์3ก็บอก อ่ะไปกล่องสุ่มกันครับ กล่องสุ่มมาตรงนี้นะครับผม6ดาวถึง8ดาว มี2กล่องนะ สุ่มเลย ขอให้ได้อัพแสงแล้วกัน เอาละเอาละ1 2 3มาเว้ย อัพแสงมาไหม ไม่มาครับผมเป็นอัพน้ำนะครับ อัพเกล็ดธาตุน้ำ อีกกล่องหนึ่ง อีกกล่องหนึ่งครับ เอาเว้ยมา ไม่เอา6ดาวก็พออะ แต่ลุ้นๆเลยนะอยากได้ อัพแสง1 2และ3ครับกล่องกระโดด3ทีเดี๋ยวรู้เลย เรียบร้อยน้องเอ๋ยอัพแสงไม่โผล่เลย เลโอริโอเอ๋ย เดี๋ยวไปเข้าไปดูสรุป เกียร์ให้น้องเลโอริโอนิดนึงนะฮะ ช่องหน้าพี่อาร์ตคว้าช่องหน้าให้เอง เร็วๆ4ชิ้นครับ ช่องกลางได้มากระเป๋าเนี่ยครับกระเป๋ากบนะครับแล้วก็หมวกกัปตันของ ริวซุยนี่นะ อัพแสงไม่โผล่ว่ะ แล้วก็หมวกห้องตัวเรียวนะได้มา1ชิ้นนะครับ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องต้องไปเปิดอีก 1,000 รูบี้นะแล้วเดี๋ยวน้องเนี่ย ก็จะไปเลือกอัพแสงไปเลยนะครับผม อัพเกรดธาตุแสง นี่เปิดอีก5รอบนะลูก 1,000 รูบี้ อีก5รอบเท่านั้นนะฮะให้น้องไปเลือกจัดเอาเองนะใน 1,000 รูบี้อีก5รอบเนี่ยขอให้น้องได้อัพแสงแล้วกันนะ โอเคครับ ID นี้หมดไป เดี๋ยวผมจะไปเปิดเพิ่มอีก1 ID ในคลิปนี้เลย เพื่อนทางบ้านฝากมาเปิดอีกนิดนึงฮะ มานะครับอีก1 ID ส่งให้ผมเปิดเกียร์ให้มีอยู่ 2,100 รูบี้ จากเพื่อน กิลลุงยุทธครับผม คุณก๊อฟเรียกว่าเทพก๊อฟเลยก็ว่าได้นะ เทพก๊อฟยูลิกตำนานครับผมสุดตึง เปิดเกียร์ไป 5,000 รูบี้แล้วล่ะ ตรงนี้ครับไปเช็คกันนิดนึงฮะ นี่ครับ เปิดเกียร์ไปแล้ว25รอบก็คือ 5,000 รูบี้นั่นเองเหลืออีก 2,000 รูบี้ให้ผมจัดให้หน่อย อยากได้อัพแสง กาชาจัดไปครับผม อัพแสงนี่ครับ อยากได้อัพแสงนะ ผมก็อยากได้ นี่ แต่ผมเปิดไปแล้วล่ะ ID ผมได้มา3ชิ้นนะครับอัพแสง เดี๋ยวเปิดให้คุณก๊อฟกันสักนิดนึงครับยกเลิกเป็นพิธีหน่อยไป 2,000 รูบี้จัดให้หมดเลยนะครับ จัดให้เกลี้ยงเลย เดี๋ยวรู้เลย ก็มาดิครับ อัพแสงอะครับ อยู่ไหนอัพแสง รอบแรกยังไม่โผล่นะครับคุณก๊อฟใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวมาแน่เดี๋ยวมาแน่ 2,000 ตรงเนี้ย เฮ้ย ไม่ออกเลยวะ ยังไง เอ้ยยังไม่มาเลยครับ อัพแสงมาดิ อัพเกล็ดธาตุแสง เอาแล้วไง เปิดให้รูบี้หมดเกลี้ยงเลยนะครับผม 2,000 รูบี้จะเป็นอย่างไร จะเป็นยังไงเนาะ เอ้ยไม่โผล่เลยว่ะ ไม่โผล่เลยฮะ โอ้โห ออกทั้งทีออกเกียร์6ขอ7กับ8อะ8เลยมาอัพแสง เหล็ก3รอบเองอะรูบี้จะหมดแล้วนะครับ เทปกอล์ฟกุมขมับแล้วป่านนี้ 2,000 รูบี้ ให้ผมมาเปิดให้ โอ้แต่มันออกยากอยู่นะเวลาเราต้องการจริงๆ มันไม่มา อัพแสง อัพแสงไม่มาเลยว่ะและนี่คือรอบสุดท้ายนะครับ7 8ก็ไม่ออกแสงก็ไม่ออก คุณก๊อฟ โอ้เรียบร้อยครับหมดครับผม 2,000 รูบี้ตรงนี้ ไม่มาเลยฮะ แต่กล่องการันตีนี่เดี๋ยวให้คุณก๊อฟไปเลือกเอาเองแล้วกันนะครับ เลือก อัพแสงเลยนะ เดี๋ยวพาไปดูใน นี่หน่อย ห้องอุปกรณ์ไปดูเกียร์ระดับเทพตำนานกันดีกว่านี่ครับ ก่อนจากกันไปครับคลิปนี้มีเกียร์78ให้ลืมเลยครับผม โอ้ วันนี้ตรงนี้ครับสวยงามครับเขาเปิดไปแล้ว 5,000 รูบี้นะเขาออกดีนะ เขาก็เปิดออกดีเหมือนกันนะ โอ้โดนแน่นอนข้างล่างก็เยอะอยู่ ช่องกลางเป็นไงช่องกลาง หาอัพแสงหน่อย น่าจะต้องการันตีแล้วล่ะ ออกยากมากครับ ช่องท้ายเป็นไง โอ้ชิ้นนี้ดีเนี่ย ลดหลบต้าน ลดหลบต้าน ยอดเลยนาฬิกาเลียวนา เกียร์เทพระดับตำนานครับผม โอ้เกียร์วิ่งก็มาครับ อย่างเฟี้ยว โอเคประมาณนี้ฮะ ID นี้ 2,000 รูบี้ ID ลูกกิวของผมอีก 5,400 รูบี้ คลิปนี้ 7,400 รูบี้ครับผม ก็ขอขอบคุณลูกกิวแล้วก็คุณกอล์ฟนะครับที่ส่ง ID มาให้ผมเปิดนะฮะ ขอบคุณครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับบ๊ายบาย